สวัสดีครับ ผมป๊อดเด็กวัดแก้วนะครับผม วันนี้ผมก็เอาเหรียญหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับผมสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของพ่อท่านคล้ายนะครับ ที่หารุ่นหนึ่งหรือรุ่นยอดนิยมอย่างรุ่นไหว้ข้างไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นพ่อท่านคล้ายปี 36 นะครับผมก็เป็นออกวัดสวนขันนะครับ หลังยัน8นะฮะหลังยัน8นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์นะฮะที่สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ยังพอหาได้นะครับผมถ้าใครอยากได้ผมแบ่งปันให้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้แบ่งปันให้นะครับ แบ่งราคาไม่แรง เดี๋ยวผมยังไงผม ถ้าติดตามผมในแอปสีฟ้านะผมจะโพสต์ราคาไว้เลยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับผมนี่พระท่านคล้ายนะครับเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ประกันแท้นะครับผมส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่หรอกทั้งหมดแหละเหรียญที่ผมเอามาทำคลิปอ่ะจะเป็นเหรียญแท้นะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับนี่แล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนแนวทางนิดนึงก็คือผมเปิดทุกเหรียญเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ให้แชทมาในคลิปแล้วกันว่าอยากได้เหรียญนี้ขอแบ่งนะครับ ก็สอบถามราคาได้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามช่องป๊อดเด็กวัดแก้วด้วยนะครับเอ็นดูผมหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ